สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ วันนี้เราจะมาวัดคอพวงมาลัยกันว่า diameter ข้างในอ่ะ มันขนาดเท่าไหร่ เพราะว่ามีคนทักทักมาถามผมในไลน์ว่า พี่ผมอยากได้คอพวงมาลัยอ่ะขนาด ศูนย์จุดห้าเก้า นิ้ว diameter ข้างในนะ ศูนย์จุดห้าเก้า นิ้ว มันมีตัวไหนบ้างที่ diameter ขนาดนี้ผมก็เลยถามว่า แล้วจะไปใส่รถอะไรล่ะเขาบอกมันไม่ใช่รถทั่วไปอ่ะผมก็อ่ะผมก็ไม่ได้ถามเซาซีนะผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมวัดให้ ทีนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้คอพวงมาลัยเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ย แต่ละรุ่นเนี่ยอย่างเงี้ย เอ็น เก้า อย่างเงี้ย หรือว่า เอ็ม สิบแปด อย่างเงี้ย diameter มันเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้รถเนี่ยนะแกนเพลามันเท่านี้นะพอกันไหมแต่ปัญหานอกจาก diameter แล้วนะ มันยังมีอีกก็คือไอ้ไอ้ตัวแกนเพลาไอ้แกนพวงมาลัยมันเนี่ยมันจะมีเฟืองอีก ขนาดเฟืองเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอีกนะ วันนี้เราวัดแต่ขนาดขนาดของขนาดของตัวเพลาอย่างเดียวนะ ตัวเฟืองเท่าไหร่เราไม่ <laughs> เราไม่รู้นะ เราต้องไปทาบเอาดู บางทีมันอาจจะยัดเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะต้องลองดูแต่ว่า สาระสำคัญของวันนี้คือเราอยากรู้ขนาด ทีนี้เขาบอกผมว่า ศูนย์จุดห้าเก้า นิ้ว ผมก็พูดตรงๆเลยตอนเรียนผมก็ไม่ค่อยจะเอาใจใส่วิชานี้สักเท่าไหร่นะวิชาเครื่องวัดเนี่ย ผมมาอ่านค่านิ้วไม่ค่อยเป็น เนี่ย ผมอ่านได้แต่ค่ามิลนะ เดี๋ยวผมจะวัดเป็นมิลแล้วกัน เมื่อสักครู่เนี่ยแปลงแปลงค่า ศูนย์จุดห้าเก้า นิ้วมันได้เท่ากับ อ่า หนึ่ง หนึ่งจุดสี่เก้า เดี๋ยวเราจะใช้เวอร์เนียเนี่ยวัดกันว่าขนาดเท่าไหร่ เราเอาทีละตัวเลยดีกว่า อ่า เอารถยอดนิยมก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ ผมเอา เอา Honda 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 ผมเลือกมาสองอัน จะเป็น เอช สาม กับ เอช แปด เอช สาม เนี่ยจะเป็นคอพวงมาลัย Civic สามประตู แล้วก็ อี เค นะครับ อี เค คือ Civic ตาโตนะ พอถัดจากพอพอถัดมาเป็น Dimension รู้สึกจะเป็น เอช แปด ละ เดี๋ยวเราอยากเราจะดูว่าแกนเพลามันเท่ากันไหม เราเริ่มจากอันนี้ก่อน เหมือนเดิมนะครับ เราแกะอย่างนี้ นี่ครับ ดูดูดูสรีระเขาก่อน สรีระเขาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่นี่ด้านหน้าด้านหลัง ดูขนาดแกนเพลาเขา เห็นไหมผมอยากรู้ว่า diameter เท่าไหร่ ผมก็เอาเวอร์เนียข้างนี้วัด เท่าไหร่เนี่ย สิบหกมิล สิบหกมิล ค่าอ่านละเอียดเลยมันต้องดูจากตรงนี้นะ อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ผมคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว โอ้เป็นสิบปีแล้วที่เรียนมาเนี่ย แค่ดูออกว่ากี่มิลก็นี่ก็บุญแล้วเนี่ย ประมาณสิบหกมิลครึ่ง โดยประมาณ โดยประมาณ นะ สามดอซีวิกสามประตูแกนเพลาเท่าไหร่ไม่รู้ดูเฟืองดูอะไรเงี้ยต้องดูละเอียด ทีนี้ เราจดก่อน เท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะอีกทีดิอ๋อเข้าไปสุดเลยมันได้สิบห้ามิลน่ะ อ่ะสิบห้ามิลครึ่ง อ่ะผมจดก่อน เอช สาม สิบห้ามิล อ้าว เอช แปด มาดู หน้าตาคล้ายๆกันเลย นี่สรีระเขาคล้ายๆกันเลยแต่ว่าข้างหลังเนี่ย ต่างกันเห็นไหมข้างหลัง เอช สาม เป็นแป้นเห็นไหมอันนี้ เอช แปด airbag นะเขาจะมีตัวเตะ airbag อยู่ ตัวเตะสไปรอน อ่ะวัดแกนเพลาข้างในเท่าไหร่
แล้วก็ท่าน สุภชัย ที่ได้มาตรการ
อันนี้ผมวัดแค่แค่แค่แกนช่วงกลางนะช่วง ช่วงนี้นะเห็นไหมสังเกตดูว่ามัน มันจะมีมันจะมีไอ้นี่ข้างในด้วยเห็นไหมเขาจะมีเฟืองข้างในนะผมวัดแต่ข้างบนนะ วัด diameter ด้านบนนะยังไม่ลงไปที่เฟืองนะ
ทราบข่าว นะคะ
อันนี้สิบเจ็ดมิล เห็นไหม
นะคะสิ่งของเป็นกำลังใจ
อ่า
สำคัญ
เอช แปด
ในขณะนี้
สิบเจ็ดมิล อ่ะต่อไป แค่นี้รถยี่ห้อเดียวกันก็ไม่เท่ากันแล้วนะเห็นไหมผมเลยบอกว่า คอพวงมาลัยแต่ละรุ่นน่ะ มันมันจะข้ามรุ่นอะไรกันไม่ได้นะเขาบอกอะไรมาก็ต้องเหมือนกันนะ จะคิดว่ามันแม่ รุ่นนี้ไปใส่อันนู้นได้ไหมอะไรได้ไหมบางทีขนาดแกนเพลามันไม่เท่ากันนะอย่างที่ผมบอก นะ อ่ะสังเกตดู เอช สาม H คือ Honda เดี๋ยวมันมีอีกเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก อันนี้อะไรอันนี้ R R เนี่ยเขาใช้ เขาใช้รถอะไรวะ นึกก่อนเขาใช้รถอะไรวะเขาใช้ Ford ใส่ใส่รถ Ford กับ อะไรเนี่ย Mazda คอเป็นรหัสตัว R นะครับ นี่นะ คอรหัส อาร์ เก้า จำไม่ผิดรู้สึกจะใส่ Ford Fiesta นะ อาร์ เก้า เนี่ย เราวัดกันดูนี่อันนี้ก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมสรีระหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ อ่ะเราวัดกัน อย่างที่บอกนะผมวัดแต่ข้างบนนะผมไม่ได้วัดลงไปที่แกนเพลานะแกนเพลาน่าจะหนาขึ้นมาอีกมิลกว่านะ อันนี้คอรหัส อาร์ เก้า นะครับ สิบหกมิลครึ่ง นะ สิบหกมิลครึ่ง สิบหกจุดห้า มิล เก็บก่อนเก็บใส่กล่องเดิมก่อนเดี๋ยวผิด เขามีตีไปข้างหลังนะบางรุ่นเขาก็ไม่ตีเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดแล้วเดี๋ยวจะงง โอเค อ่ะ ต่อไปนี้ อันนี้กับอันนี้จะมาวัดให้ดู คอเชฟโรเลตโคโลราโดกับ กับคอ i6 i6 คอ d-max d-max ตัว i6 เนี่ย d-max ตัวอ่าก่อน All New นะ เดี๋ยวผมเอาคอ i7 มาวัดดีกว่า อ่ะ i6 เนี่ย Super Platinum d-max ตัวแรกอะไรเงี้ยเนี่ยจะใช้ i6 ถ้า i3 จะเป็น ที เอฟ อาร์ i6 เป็น Super Platinum นะ ที่ผมไม่เอา i7 มาเพราะว่า i7 เนี่ยจะเป็นคอของ All New d-max นะครับ มันจะเทียบกับคอ Colorado อันนี้ปีอะไรเนี่ย สองพันสิบสอง คือคือไอเชฟเนี่ย ถ้าตัวแรกเป็นตาหวานใช่ไหมไอตัวแรกเป็นตาสองชั้น ตัวที่สองเป็นตาหวานเนี่ย มันจะมันจะใช้อะไหล่ตัวเดียวกันกับ d-max ตัว Platinum Gold Series อะไรพวกเนี้ย พอมาเป็นเชฟเชฟตัวใหม่เนี่ย ปี สองพันสิบสอง ขึ้นมานะ กับ All New d-max มานะ เขาจะแยกสายพันธุ์กันเลยนะ เครื่องอะไรเขาก็จะไม่ได้ใช้ด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นตัวคอพวงมาลัยเดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่ามันเหมือนกันไหม เราเริ่มจากคอดีเราเริ่มจากคออันนี้ก่อนดีกว่า ตอนแรกว่าจะ d-max d-max เดี๋ยวจะวัดสองอัน เราเริ่มจากคอเชฟโรเลตโคโลราโดก่อนดีกว่า นี่ ดูครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ ที่อยากให้เห็นก็คืออันนี้ นี่ แกนเพลานี่ กล้องล่างดีกว่า นี่ ดูแกนเพลาเขาละเอียดยิบเลยเห็นไหม เห็นแกนเพลาเขาไหมนี่แหละ ผมเลยบอกว่าไม่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวผมวัดก่อน อันนี้มันต้องวัดวัดที่ริมเฟืองนะครับ เพราะว่ามันตื้น อันนี้ ยี่สิบเอ็ดมิล นี่วัดถึงเฟืองนะ ยี่สิบเอ็ดมิล โอเคนี่ยี่สิบเอ็ดมิล คอเชฟ จดก่อนจดก่อน เชฟ ยี่สิบเอ็ดมิล อ่ะ เก็บ บอกแล้วแกะมาอันไหนต้องเก็บ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ วางไว้เดี๋ยวจะสับสน อย่าแกะหลายๆอันพร้อมกัน เฮ้ย เฮ้ย เชอะล่วง ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปเก็บ อ่ะ ต่อไปเราคอ i7 ดีกว่า เรามาเทียบกัน เรามาชนกันเลย นี่ ตัวที่มันชนกับเชฟโรเลตตัวเมื่อกี้นะ ดูดูแกนเพลาเขา คนละแบบกันเลยเห็นไหมนี่มีจานในนี่ด้วย อ่ะ ผมให้กล้องนี้ดู ดูแกนเพลาเขาเห็นไหมเห็นแกนเพลาไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะวัดนะ สิบหก มิลครึ่ง สังเกตดูนะ คอพวงมาลัยส่วนมากจะขนาด สิบหก มิลครึ่งนะ i7 สิบหกจุดห้า มิล ขนาดเดียวกับ เชฟโรเลตเลย เอ้ย ขนาดเดียวกับ Ford Fiesta เมื่อสักครู่เลย มาทีนี้ เรามาดู i6 กันมั่ง สรีระ i6 กับ i7 ต่างกันนิดเดียวเอง นี่ เห็นไหม ต่างกันแค่ข้างบนเอง ขนาดคอเท่ากัน พวกผมมาเคยลองแล้ว ผมเคยลองยัดแล้วใส่ได้ แต่ว่าไอตัวเตะข้างบนเนี่ยไม่เท่ากัน สิบหก เท่ากัน diameter เท่ากัน เราหา เราหาคอ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าเก้า นิ้วก็คือ สิบสี่ มิล สิบห้า มิลอ่ะ อันที่ใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับ ก็คือคอ เอช สาม นะ เอช สาม Honda ที่ใส่พวก Civic สามประตู E R จี เค เอ้ยไม่ใช่ จี เค เดี๋ยว อี เค จี เค มันแจ๊ส ก็คือ อี จี กับ อี เค อะครับ คอ เอช สาม ก็เดี๋ยวผมจะไปแจ้งคนที่เขาถามมาก่อนเนาะ ก็มีประโยชน์นิดหน่อยสำหรับคลิปนี้แค่ไขข้อข้องใจอย่างเดียวอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ มีคนถามมาแล้วก็มาวัดให้ดูกันจัดๆเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆ มีอะไรแนะนำอยากจะให้ทำอะไรนะ ทักมา อย่า อย่า อย่าทักมาว่าช่างนัดไปปล้นธนาคารให้ดูหน่อยไม่เอานะ มีลูกมีเมียต้องเลี้ยงนะไม่ได้ มีร้านต้องดูแลนะ <laughs> อย่า ผมบ้าจี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมทำตามขึ้นมานี่ต้องมาคอยประกันตัวผมด้วยนะ เอาฮานะ ไม่ใช่ว่าตัดแต่ท่อนนี้ไปนะ เดี๋ยวงานเข้านะผมอ่ะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Nut Racing Channel นะครับ ตอนนี้จะ สามพัน sub แล้ว ขอสัก สามหมื่น ได้ไหม มีเพื่อนส่งให้เพื่อนดู เฮ้ยดูไอ้หานี่เดี๋ยวมันพูดอะไรของมันวะ แต่มีประโยชน์นะ ด่าได้นะ แต่อย่าด่าแม่พอ พอยังพ่อพ่อเสียไปแล้วอย่าด่าแม่พอ <laughs> ขำๆพอ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีอีกมีอีกผมมี render วิดีโอรออยู่อีกเยอะ ก็มีงานที่ทำอีกเยอะนะ แต่ว่าทยอยตัดทยอยออกนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าคงจะมีอะไรมาเล่นกับคอพวงมาลัยอีก เดี๋ยวเราว่ากันเนาะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ